สวัสดีครับ เออวันนี้ก็อยู่กับช่อง PeaceXD นะครับ วันนี้ก็จะมาอัดแฮปปี้คนเลี้ยงหมูให้ดูนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการ ผสมหมูสองตัวนะครับ จะเป็นตัวนี้ผสมกับตัวเป็นหมูน้ำนะครับผม อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหมูแองเจิลนะครับ โดยใส่ใส่ยีนไปนะครับสองตัว แล้วก็ใช้ยาคลอดสอง ตัวละสองอันนะผมแปลว่าสองตัวที่ผมผสมพันธุ์จะออกมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เราจะมาลุ้นว่าจะได้หมูพิเศษไหม ในสี่ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะเร่งให้เลยตัวแรก เอาเป็นหมูนางฟ้านี่ก่อนนะเอาเป็นหมูพิกซี่นะครับ ผมจะเร่งน้ำยาให้ก่อนดูซิว่าจะได้หมูพิเศษไหมนะ ผสมยีสต์ไปแล้วด้วย เร่งไปเลยครั้งแรก โอเค ตัวต่อไปมาเร่งหมูนี้ต่อครับผม โอเค มาหมูพิกซี่ one two three go รีบกดนี้ต่อเลยครับ รีบกดต่อ รีบกดต่อก่อนครับ แล้วค่อยไปดู หนึ่ง สองสาม โอเค ได้หมูอะไรมั่ง โอ้ โอ้โห ได้หมูนางฟ้าครับผม แองเจโลออกแล้วครับ แองเจโลออกแล้ว แองเจโลออกแล้วครับ แองเจโลออกครับผม โอ้โห ดีใจ ดีใจมาก ดีใจมากๆเลย ดีใจมาก แองเจโลออกแล้ว ผมได้แองเจโลแล้ว นี่นะครับ สี่ตัวนะครับ ก็จะได้เป็น แองเจโลหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หมูชนเผ่าอีกสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น หมูหมีนะครับ ถือว่าไม่ fail นะครับผม เพราะว่าหมูคนป่าก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะครับ ชนเผ่าเนี่ย แล้วแองเจโลก็เป็นตัวที่ว่า top top อีกตัวหนึ่งครับที่หายาก ผมจะเร่งโตมาเลยนะครับ เร่งโตไปเลยหมู เพื่อกัน เพื่อกันการโดนขโมยครับ โอเค โตแล้ว นี่นะครับ สุดยอดไปเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมแบบผสมมาแบบ โอ้โห น่าจะประมาณสี่ห้ารอบคือไม่ได้ครับผม แต่ทีนี้คือได้ครับ ไม่เกลือนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมีการผสมหมูพิเศษ เราจะมาถ่ายให้ดูนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ